แค่อ่านหนังสือถูกวิธีก็เป็นคนหัวดีได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้ Podcast วันนี้พบกับมิ้นนะคะ ในหมวดหนังสือพัฒนาตนเอง รวบรวมหลักการและเทคนิคการสร้างนิสัยใน หกสิบหก วัน แบบไม่เหนื่อย ไม่กดดัน ไม่โต้รุ่ง ให้กลายเป็นคนเรียนเก่ง หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ใช้ได้ทั้งนักเรียน นักศึกษา หรือแม้แต่คนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะ แค่อ่านหนังสือถูกวิธีก็เป็นคนหัวดีได้ เขียนโดยคุณคังซองแท คุณคังซองแทนะคะ เป็นสุดยอด mentor เรียนเก่ง เป็นเจ้าของกงซิน ดอทคอม บริษัทที่ได้รับรางวัลธุรกิจเพื่อสังคมดีเด่น และยังเป็น mentor ด้านการศึกษา ผู้จบจากมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของเกาหลี ที่สามารถพลิกคะแนนของเด็กธรรมดาให้กลายเป็นเด็ก top ได้ค่ะ โดยหลักๆนะคะ เทคนิคในการสร้างนิสัยใน หกสิบหก วันนะคะ คุณคังซองแทนะคะ เขาก็ได้แบ่งออกเป็น หก หัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ได้แก่การฝึกนิสัยเรียนเก่ง การฝึกนิสัยทบทวนบทเรียน การฝึกนิสัยท่องจำ ฝึกวิธีสอบให้ได้คะแนนดี ฝึกนิสัยวางภาพการเรียน แล้วก็ฝึกนิสัยปฏิบัติตัวที่ดีต่อการเรียนค่ะ โดยใน หกสิบหก วันนะคะ เพื่อนๆจะต้องฝึกทั้งหมด หก นิสัยที่มิ้นกล่าวมาด้วยค่ะ นิสัยแรกนะคะ ฝึกนิสัยเรียนเก่ง คือเวลาเพื่อนๆอ่านหนังสืออะค่ะ อย่ามัวแต่ขยันอ่าน แต่ว่าให้ขยันทำแบบทดสอบด้วย เพราะว่าถ้าอ่านอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะอ่านแล้วเหมือนผ่าน แล้วก็ลอยไปอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้เข้าหัวเนาะ เพราะฉะนั้นการที่อ่านไปด้วยแล้วก็ทดสอบไปด้วยเนี่ย มันเหมือนจะเป็นการทบทวนสิ่งที่เราอ่านไปค่ะ และเวลาอ่านอะค่ะ ก็ให้ตั้งคำถาม ถ้าตรงไหนที่อ่านแล้วไม่เข้าใจ ก็ให้ตั้งคำถามทันทีค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการทบทวนว่าเอ๊ะ ที่อ่านไปนี่เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจอะค่ะ ก็จะตอบได้ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็จะตอบไม่ได้ เพื่อนๆก็อาจจะต้องกลับไปทบทวนสิ่งที่อ่านนั้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง นิสัยที่สอง ฝึกนิสัยทบทวนบทเรียน คือการทบทวนบทเรียนทันทีหลังเลิกคาบนาน ห้า นาทีค่ะ คือมินก็เป็น คือทุกคนก็เป็นนะ คิดว่านะ คือทุกครั้งที่เลิกเรียนแล้วก็ไม่มีใครทบทวนบทเรียน เพราะว่าก็อยากจะไปเที่ยวเล่นไปกินแล้วอะไรเงี้ยแต่แต่แต่ถ้าอยากเป็นคนเก่งขึ้นนะคะ และเป็นเทพเรียนเก่งเนี่ย เวลาเลิกคาบปุ๊บ หลัง ห้า นาทีให้ทบทวนทันที เพราะว่าไม่งั้นเราจะลืม คือมินเคยอ่านนะ คนเราเหมือนจำได้แค่ไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะเวลาเราเรียนรู้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการที่ทบทวนทันทีเนี่ย มันก็จะทำให้เพื่อนๆจำได้แม่นขึ้นค่ะ แล้วก็จะไม่ลืมสิ่งที่เรียนมาเนาะ และการฝึกนิสัยที่สาม นิสัยท่องจำ คืออ่านให้ละเอียด แล้วก็พูดอธิบายโดยไม่เปิดตำราจากนั้นนะ ก็ให้จดเนื้อหาทั้งหมดโดยไม่ดูตำรา หากเพื่อนๆยังจำไม่ได้ก็ให้ทำซ้ำอีกครั้งค่ะ หมายถึงว่าเวลาที่อ่านอะไรเนี่ย อ่านให้ละเอียด คืออย่าอ่านแค่ผ่านๆ พอรู้พอเห็นอะไรเงี้ย แล้วก็พออ่านจบหนึ่งรอบใช่ไหม เพื่อนๆก็ พูดอธิบายกับตัวเองเนี่ยโดยไม่เปิดหนังสือซ้ำ เหมือนพูดทวนว่าสิ่งที่เราอ่านไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันคืออะไรบ้าง แล้วก็ให้จดเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยจดเนื้อหาทั้งหมดลงในสมุด เล่มสักเล่มหนึ่งก็ได้เหมือนจดสิ่งที่เราเข้าใจออกมาเป็นคำพูดของตัวเราเองอะมันเหมือนเป็นการทวนสิ่งที่เราอ่านไปว่าเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจ แต่ถ้าเพื่อนๆยังจำไม่ได้ก็ให้ทำซ้ำอีกรอบก็คือไปอ่านให้ละเอียดแล้วก็จำให้ได้แล้วเสร็จแล้วก็มาจดเป็นคำพูดตัวเองลงในสมุดค่ะจะทำให้เพื่อนๆท่องจำได้ดีขึ้นมากนิสัยที่สี่ ฝึกวิธีสอบให้ได้คะแนนดีอ่ะการจะสอบให้ได้คะแนนดีนะคะก็จะต้องกำหนดเวลาแก้โจทย์เป็นหน่วยวินาทีนะเพราะว่าหน่วยวินาทีเนี่ยมันจะละเอียดกว่าหน่วยนาทีค่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความกระตือรือร้นมากขึ้นเนาะ แล้วก็พยายามสร้างสภาพแวดล้อมการอ่านให้เหมือนสถานที่ใช้สอบเพราะว่ายิ่งสภาพแวดล้อมมันเหมือนกระตุ้นให้เราเหมือนอยู่ในสถานที่จริงมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งรู้สึกว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นจริงๆอยู่ค่ะมันเหมือนเป็นการหลอกอะให้สมองเรารู้ว่า เออเรากำลังสอบอยู่จริงๆแล้ว เราจะได้แบบไม่ทำตัวสบายเกินเงี้ยค่ะ นิสัยที่ห้านะคะฝึกนิสัยวางภาพการเรียน คือคือการอย่าวางแผนเกินตัวหมายถึงว่าคือเราต้องรู้ความสามารถแล้วก็อาจจะรู้เวลาว่าเรามีเวลาแค่ไหนเรามีความสามารถแค่ไหนเงี้ยเราอย่าทำอะไรเกินตัวเนาะทำอะไรที่เราคิดว่ามันพอดีกับเรา แล้วก็ให้วัดอัตราความเร็วในการเรียนของตนเพื่อวางแผนการเรียนด้วยค่ะคือคนเราก็จะไม่เหมือนกันเนาะเวลาในการเรียนรู้เนี่ยบางคนก็จะเรียนรู้ได้เร็วบางคนจะเรียนรู้ได้ช้าเพราะฉะนั้นก็พยายามวัดอัตราความเร็วของตัวเองนะคะจะได้รู้ว่าเราควรจะวางแผนการเรียนให้อยู่ในระยะเวลาเท่าไหร่ และนิสัยสุดท้ายค่ะฝึกนิสัยปฏิบัติตัวที่ดีต่อการเรียน เพื่อนๆนะคะไม่ควรฟังเพลงไปด้วยแล้วก็อ่านหนังสือไปด้วยเพราะว่าการทำอะไรสองอย่างพร้อมกันเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีสมาธิ คือบางคนก็อาจจะทำได้เนาะอาจจะแบบฟังเป็นเพลงคอคอที่ช่วยเรื่องการเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดก็อย่าอย่าทำสองอย่างไปพร้อมกันนะมันจะทำให้เราวอกแวกค่ะแล้วก็อย่างคือ ให้นอนเร็วๆนะเพราะว่าการนอนหลับ ช่วยเรื่องความจำได้เยอะมากค่ะทวนอีกรอบนะคะ นิสัยเรียนเก่ง ปั้นคุณเป็นเทพเรียนเก่งในหกสิบหกวันมีฝึกนิสัยเรียนเก่งฝึกนิสัยทบทวนบทเรียนที่ทบทวนหลังจากเลิกคาบนั้นห้านาทีฝึกนิสัยท่องจำที่เวลาอ่านหนังสือจบปุ๊บแล้วก็จดเป็นคำพูดตัวเองลงในสมุด ฝึกวิธีสอบให้ได้คะแนนดีคือการกำหนดเวลาแก้โจทย์เป็นหน่วยวินาทีแล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมให้เหมือนสถานที่ใช้สอบจริง ฝึกนิสัยวางภาพการเรียนคืออย่าวางแผนเกินตัวแล้วก็รู้อัตราความเร็วในการเรียนของตัวเองค่ะและนิสัยสุดท้ายฝึกนิสัยปฏิบัติตัวที่ดีต่อการเรียนคือไม่ควรฟังเพลงไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เมื่อเพื่อนๆนะคะอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่ามัวแต่นั่งคิดจงเริ่มลงมือทำเพราะเมื่อเพื่อนๆเริ่มเร็วเท่าไหร่เนี่ยความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นเร็วเท่านั้นค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะ